ผมไม่มีเสียงแล้ว นักการเมืองชาติชั่วออกไป ไปไปบอกตรงโน้น สมัครสมัครสส ไปบอกตรงโน้นให้มา ร้อย ไปไปเรียกตรงโน้นไปเรียกมาไปเรียก ขอโทษนะครับ ไม่ไปบ้านกัน แล้วไปแล้วมานะ จริงเหรอ ทำไมถึงมาวันนี้คะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยตอบ
ทำไมถึงมาวันนี้ที่จริงมาวันที่สองแล้วค่ะจะอยู่ต่อถึงพรุ่งนี้นะคะสามวันรวด เพราะเรามาสนับสนุนท่านนายกเพื่อให้ท่านเนี่ยคลีนพวกชาติชั่วออกไปจากแผ่นดินไทยให้หมดค่ะตัดคอมันเลย คนไหนคดโกงแผ่นดิน
เดี๋ยวลุกไปเชิญ นั่งนั่งนั่งค่ะ
เมื่อยแล้วนั่ง ไม่มีอะไรทางนี้ก็ย้ายมา โทษที